กับเรื่องนี้เพิ่งแก่นะครับขออนุญาต
เบิ่งเสาหลักดิเบิ่งมันสิขึ้นซำใด
เอ้าเพิ่นรู้แท้
แต่ไก่หน่อยก็คนล่างเลย
นี่บ่
แม่นบ่แม่นคนล่างบางตุ่มนะ คนล่างคนละคน
เดชเจริญ
โอ้โหเดี๋ยวมาวางหางมันจะเบิ่ง วางหางจะไม่จะเบิ่งครับ
2 1 ไป
เบิ่งตอนเพิ่นเขาข้อ
การเดินทางดีมาก ทางดี ผมมาหน่อยทำไหน ยังไม่ได้เวลา
โยกแล้วโยกแล้ว
กับ สู้และอดทน กับพี่น้อง ทุกท่านนะครับ
มาน้ำล่มด้วยบัด
การวางหาง
ยังค่ะ
เดชจะรุ่ง ดูลงเป็น รอหัวไปครับ
เปิดแล้วกำลังควันออกหินๆ น้อย
เอาไว้ล่าง หัวไฟเปิดหน่อยนะ แต่เบา
ยังไงล่ะเบิ่งกล้องของเพื่อนนี่ใส่ละกล้อง มันลงเบาหรือลงจม ฮะ เบาหรือจม
กดแล้วเบาเลย
ซูม
วันแต่นี้ปวดแฟนออกนะ ออกน้ำ
ลมมันสั่น
ออกไม้วาว โอ้ บอกไปบัว
มันเห็น
ไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันพัดมาหาตกเข้าเรา ผ่านเลยล่ะ แม่น
แน่นอน
มันได้เบ้าได้ก็ได้ลุ้นแล้วลงผ่านมาเรื่อย
การทอดหน้าควันปวดแฟนออกด้าน
มันได้ปีนคืนน่ะมันก็ปีนคืนอยู่ไหน
มันได้หมุนมันได้หมุน
เอาห่างลงว่ะ
นั่นเด้หมุนแล้วนะเจ้าก็เบิ่งแม่ติล่ะ
ๆสอลา
ผู้ใด
โอ้ยเขาอยู่ช่วงล่างซื่อ
โอ้ยบางคน
ผ่านแล้ว ได้ตังค์
โอ้ยบางหางสีเขียวแดงๆ เออนั่นแหละตัวลงไปนั่นน่ะตัวลำตัวแอดแต่ตัวนี้ลำตัวสลาด
อากาศดีครับ
ไปน้ำลม
แม่นค่ะบั้งไฟเป็นน้ำลม แต่ว่าหมุนแบบใดบ่
หมุนกลับไปกลับมาอยู่ก็บ่หมุนแต่ทางเดียวนะเปลี่ยนทาง
เพจนี่ยังครับเนี่ย
เดียอะไร
บ่าว อันใดกว่าคะ
เพจนะครับ
บ่าววัน
บ่าววัน
แม่น
เพิ่นนึกว่าเดทนี่ถามซื้อบั้งไฟ
บ่าววันบ่ครับบ่าววันคนรอ
บางรอบเริ่มแล้ว ยังแต่ลูกไม่ได้ตาอะไร
บั้งไฟไปน้ำลม มันบ่ได้ลงไป
ก็ขอบคุณ
แม่นค่ะมันลอย
ไปองศาเดียวเลยบ่
เป็นกำลังใจให้เลยนะครับ สู้ กับสู้ได้ทุกสถานการณ์ทุกวันผมเป็นคำชมเลยครับผม
มันบ่ค่อยลง
มองว่า
เบาบ่ลงไปน้ำลม
ไปเบิ่งเบ้า
เดชเจริญยนต์สอละส่ง แต่ว่าราคามันไหลขึ้นไปไล่เดี๋ยวได้48 48 49
ก็ไก่งอ 114นะครับเดี๋ยวโผล่ไปเรื่อยๆนะครับ
เดชเจริญยนต์นั่งย่างของเขาเสืออยู่เขาใส่ตะซื้อ บ่แห้งเนาะ
เบิ่งเพิ่นบ่ได้หากล่องลงจักเทื่อนะเพิ่นเอียงไปน้ำลมไปจังซี่เพิ่นบ่ได้หันเอากล่องลงองศาลงจักเทื่อ แบบว่าไปน้ำลมไปหมุนกล่องไปจังซี่เลยบ่ได้หันกล่องลงจักเทื่อ
มันกดไปเหรอกล่อง
เบาดีอยู่
กับพี่น้องไทยก็สนใจนะครับเด้อจะไปนั่งนะครับที่ว่าได้ขาว เรือ เลยก็แดงกันน้อยนะครับ
ได้ล่ะบั้งไฟ
ทางป่าเขา
กับพนักงานกำลังใจ
นี่
280
นี่เวอร์ ให้ครับคุณใจด้วยทั้งป่าขาวนะ ดูกันไปก่อน
อีกร้อยหนึงได้บ่
มันก็สูสีเหรอครับ
280
กินบ่หลายเด้อผมไฟนี่
เห็นละ
ป้าไป โอ้ได้แล้วครับ
เพราะว่าราคามันไหลขึ้นเด้ แมนยูราคามันไหลขึ้นเด้มันหัน
มันไปน้ำร่มเลยมันไปร่มตรงมันไปกัน20มันออกซ้ายได้อยู่แล้วครับ อ๋อแต่มันผ่าน80คน
ราคาสร้าง
30
มันออก
โอ้ยมันมีเมฆอยู่หั่น
43
ถึงอยู่หั่นน่าจะถึงอยู่ดอก
53 ให้ความสนใจ
400น้อย
มันไปนำลม ข้ามว่าวไปอีก
ๆโอ้ยไปติดต้นไม้อีกเลย โอ้
กันไป โอ้ย
ง่ายอีกก่อน
ท่านเอ้ย บอกว่ากับแม่เอ้ย ครับผม อย่างนี้ล่า ตามมา ตัดละ 400
400พอดีเดชเจริญยนต์